กลับมาเกาะติดข่าวเด่นประเด็นดังครับ รฟท.ประเดิมฟ้องที่ดินรายแปลงบทพิสูจน์อนุทินสางเขากระโดงขอบคุณข่าวจากบางกอกบิสนิว ดอท คอม ครับ เงื่อนปมเขากระโดงเป็นหนึ่งในหมุดหมายสำคัญที่สาธารณชนจับตาอย่างหนักสำหรับครม.อนุทินชาญวีรกุลเนื่องจากในที่ดินบริเวณเขากระโดงจังหวัดบุรีรัมย์กว่า สี่พันสี่ร้อยสิบสี่ ไร่จากทั้งหมดกว่า ห้าพันแปดสิบสาม ไร่นั้นพบว่าอาจมีปัญหาในการบุกรุกที่ดินของการรถไฟแห่งประเทศไทยโดยจำนวนนี้มีอย่างน้อย สิบสอง แปลง สองร้อยแปดสิบแปด ไร่อยู่ในเครือข่ายธุรกิจตระกูลการเมืองดังในพื้นที่อีสานใต้ดังนั้นการก้าวขึ้นสู่บัลลังก์ของพรรคสีน้ำเงินที่เป็นรัฐบาลและยังมีบารมีแผ่ไพศาลไปยังสภาสูงและองค์กรอิสระในขณะนี้จึงถูกหลายฝ่ายกังขาว่าอาจมีลับลมคมในอย่างหนึ่งอย่างใดในการไปแตะกระบวนการยุติธรรมที่กำลังเดินหน้าเรื่องนี้หรือไม่เพราะหลายคนโฟกัสว่าบ้านใหญ่อีสานใต้ส่งสายตรงหลายคนมานั่งเก้าอี้รัฐมนตรีที่อาจเกี่ยวข้องในการดำเนินการเรื่องนี้ในการอภิปรายนโยบายของรัฐบาลเมื่อ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบ กันยายนที่ผ่านมาแม้นายกอนุทินจะพยายามพูดชี้แจงหลายครั้งยืนยันไม่ก้าวล่วงกระบวนการยุติธรรมที่กำลังดำเนินการอยู่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเขากระโดงและคดีหัวสวก็ตามรวมถึงบิ๊กเนมสีน้ำเงินหลายคนเช่นโสพลสารัมรองนายกพิพัฒน์รัชกิจประการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมลุกขึ้นชี้แจงในประเด็นเหล่านี้เช่นเดียวกันโดยในห้วงเวลาการเป็นรัฐบาล สี่ เดือนตามเงื่อนไข เอ็ม โอ เอ กับก๊กส้มหลังจากนี้จะเดินหน้าเรื่องดังกล่าวอย่างตรงไปตรงมาไม่มีมวยล้มต้มคนดูก็ตามแต่ก็ถูกท้าทายจากก๊กส้มโดยมีสสพรรคประชาชนหลายคนอภิปรายแตะเกี่ยวกับเขากระโดงโดยเน้นย้ำปัญหาว่ามีที่ดินอย่างน้อยสองแปลงรวม สี่สิบสี่ ไร่ที่เคยถูกคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.ชี้มูลความผิดไปแล้วซึ่งเห็นว่าที่ดินสองแปลงดังกล่าวเป็นที่ดินของรฟท.จึงขอให้นายกและรัฐมนตรีสั่งการรฟท.ฟ้องเพิกถอนที่ดินสองแปลงนั้นให้เป็นตัวอย่าง ถ้าศาลตัดสินว่าที่ดินเป็นของรฟท.ก็ให้เพิกถอนไปแต่ถ้าไม่ใช่ที่ดินรฟท.เรื่องเหล่านี้จะได้ยุติลงโดยบิ๊กเนมสีน้ำเงินก็ยืนยันว่าจะดำเนินการสำหรับมติของคณะกรรมการปปช.ดังกล่าวเรื่องกล่าวหาเลขดำที่ ห้าหนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์ศูนย์สามสี่ เรื่องกล่าวหาแดงที่ หนึ่งสี่เก้าเก้าเก้าศูนย์ห้าสี่ ลงวันที่ สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ โดยคณะกรรมการปปช.ได้มีหนังสือลับที่ปช.ศูนย์ศูนย์หนึ่งแปด ลงวันที่ สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า แจ้งไปยังกรมที่ดินว่าคณะกรรมการปปช.ได้พิจารณาสำนวนไต่สวนข้อเท็จจริงแล้วมีมติให้เพิกถอนโฉนดที่ดินเลขที่ สามสี่หกหก และเลขที่ แปดห้ ห้าหกสี่ เนื่องจากออกทับที่ดินของรฟท.และแจ้งให้กรมที่ดินดำเนินการเพิกถอนโฉนดที่ดินดังกล่าวตามมาตรา หกสิบเอ็ด แห่งประมวลกฎหมายที่ดินโดยอาศัยอำนาจตามมาตรา เก้าสิบเก้า แห่งพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริตพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ซึ่งเป็นกฎหมายที่ใช้บังคับอยู่ในขณะนั้นทั้งนี้วีริศ อัมรปาน ผู้ว่ารฟท.ลงนามในหนังสือเมื่อ ยี่สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมาถึงสำนักอาณาบาลหรือฝ่ายกฎหมายขออนุมัติให้ฟ้องคดีในที่ดินสองแปลงซึ่งเคยถูกคณะกรรมการปปช.ชี้มูลความผิดกล่าวคือให้ฟ้องเพิกถอนหรือฟ้องขับไล่ผู้ยึดถือครอบครองที่ดินเลขที่ สามสี่หกหก และเลขที่ แปดห้าหกสี่ บริเวณแยกเขากระโดง ตำบลอีสาน อำเภอเมืองบุรีรัมย์ จังหวัดบุรีรัมย์ไปแล้ว สาเหตุประการสำคัญที่รฟท.ดำเนินการลุยเรื่องนี้เอง เพราะก่อนหน้านี้เมื่อ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รฟท.เคยมีหนังสืออัยการสูงสุดหรืออสส.เพื่อยื่นฟ้องต่อศาลให้ดำเนินคดีขอให้ศาลมีคำพิพากษาเพิกถอนเอกสารแสดงสิทธิ์ในที่ดินที่ออกทับซ้อนที่ดินของรฟท.พร้อมขับไล่และเรียกค่าเสียหายจากผู้ถือเอกสารสิทธิ์และผู้ยึดถือครอบครองในบริเวณทางแยกเขากระโดงทว่าจนถึงปัจจุบันอสส.ยังไม่มีหนังสืออะไรตอบกลับมาทั้งนี้เพื่อเพิกถอนเอกสารสิทธิ์ที่ออกโดยมิชอบด้วยกฎหมายตามคำพิพากษาศาลฎีกาศาลอุทธรณ์ภาคสามและศาลปกครองสูงสุดสำนักงานอาณาบาลจึงขออนุมัติฟ้องเพิกถอนหรือฟ้องขับไล่ผู้ยึดถือครอบครองที่ดินเลขที่ สามสี่หกหก และเลขที่ แปดห้าหกสี่ บริเวณแยกเขากระโดงจังหวัดบุรีรัมย์รฟท.ขอเรียนว่าที่ดินบริเวณแยกเขากระโดงนั้นเป็นที่ดินของรฟท.ซึ่งเป็นที่ดินของรัฐเพื่อกิจการของรฟท.อันจะสามารถนำมาใช้เป็นประโยชน์ให้กับประชาชนทั่วไปได้รฟท.พยายามเรียกคืนที่ดินดังกล่าวมาโดยตลอดซึ่งเรื่องนี้เป็นที่สนใจของประชาชนทั่วประเทศและเป็นคดีที่มีการนำเสนอข่าวทางสื่อมวลชนอย่างต่อเนื่องจึงจำเป็นต้องยื่นฟ้องคดีต่อศาลเพื่อขอให้ศาลมีคำพิพากษาเพิกถอนเอกสารแสดงสิทธิ์ในที่ดินที่ออกทับซ้อนที่ดินของรฟท.หนังสือดังกล่าวระบุสำหรับอสส.ที่ดำรงตำแหน่งเมื่อเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คือนายไพรัตน์พรสมบูรณ์สิริที่ดำรงตำแหน่งระหว่าง หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และเกษียณอายุราชการเมื่อ สามสิบ กันยายนที่ผ่านมา ความคืบหน้าดังกล่าวค่อนข้างสำคัญภายหลังรัฐบาลสีน้ำเงินเข้ามาบริหารราชการแผ่นดินโดยกรมที่ดินภายใต้กระทรวงมหาดไทยหน่วยงานสำคัญอีกแห่งซึ่งมีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้โดยตรงในการเพิกถอนที่ดินยังคงยื้อไม่ดำเนินการใดๆโดยอ้างว่ารฟท.ได้ยื่นฟ้องต่อศาลปกครองกลางเพื่อขอให้วินิจฉัยคำสั่งของอธิบดีกรมที่ดินคนเก่าที่ไม่เพิกถอนที่ดินบริเวณเขากระโดงแม้ว่าในยุครัฐบาลสีแดงก่อนหน้านี้จะมีคำสั่งให้ยกเลิกคำสั่งเดิมของอธิบดีกรมที่ดินที่ไม่ยอมเพิกถอนที่ดินเขากระโดง นอกจากนี้ยังมีการเปลี่ยนตัวอธิบดีกรมที่ดินคนใหม่และเดชอิศขาวทองเมื่อครั้งนั่งเก้าอี้มทสามเคยแถลงข่าวสั่งการให้กรมที่ดินดำเนินการเพิกถอนที่ดินบริเวณเขากระโดงมาแล้วแต่เมื่อฟ้าเปลี่ยนสีอยู่ๆหน่วยงานนี้ก็ถูกมองว่าเกียร์ว่างในเรื่องนี้อีกครั้ง นอกเหนือจากคดีอาญาแล้วปัจจุบันเรื่องนี้ยังถูกสอบสวนในทางอาญาโดยมีกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ ดี เอส ไอ เป็นโต้โผหลักดำเนินการสอบสวนตามข้อร้องเรียนการครอบครองและการออกเอกสารสิทธิ์ในที่ดินบริเวณเขากระโดงจังหวัดบุรีรัมย์อันอาจเป็นที่ดินของรัฐโดยอธิบดี ดี เอส ไอ มีคำสั่งสืบสวนและ ดี เอส ไอ ได้ดำเนินการสอบสวนปากพยานบุคคลที่เกี่ยวข้องตรวจสอบรวบรวมพยานหลักฐานพบกลุ่มบุคคลและเจ้าหน้าที่การรฟท.เข้าไปเกี่ยวข้องด้วย เมื่อ ห้า กันยายนที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่อนาบาลหรือตัวแทนฝ่ายกฎหมายรฟท.เดินทางมาแจ้งความและให้ข้อมูลแก่ ดี เอส ไอ หลังพบว่ามีการบุกรุกพื้นที่เขากระโดงจังหวัดบุรีรัมย์โดยใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงเปิดเผยว่ามาเพื่อยืนยันกรรมสิทธิ์ในการถือครองที่ดินของรฟท.ที่ผ่านมาได้ดำเนินการมาโดยตลอดในเรื่องเพิกถอนที่รุกล้ำโดยมีความประสงค์ให้ ดี เอส ไอ ดำเนินคดีกับกลุ่มบุคคลที่บุกรุกยึดถือครอบครองที่ดินในส่วนของเขากระโดงทั้งหมด สี่พันสี่ร้อยสิบสี่ ไร่ รวมทั้งดำเนินคดีที่เกี่ยวข้องทั้งหมด โดยปัจจุบัน ดี เอส ไอ ยังคงดำเนินการสอบสวนในเรื่องนี้อยู่ล่าสุดพิพัฒน์รัชกิจประการรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมชี้แจงต่อสภากรณีที่มีข้อพิพาทที่ดินเขากระโดงโดยยืนยันว่าปัจจุบันรฟท.เดินหน้าฟ้องผู้บุกรุกที่มีเอกสารสิทธิที่ดินเขากระโดงจังหวัดบุรีรัมย์ ห้าพันแปดสิบสาม ไร่จำนวน เก้าร้อยเก้าสิบห้า แปลงโดยจะดำเนินการฟ้องทีละรายจนครบตามกำหนดทั้งหมดคือความคืบหน้าล่าสุดเกี่ยวกับเงื่อนปมเขากระโดงที่ยังคงเดินหน้าทั้งในทางปกครองคือการเพิกถอนและทางอาญาที่ ดี เอส ไอ สอบสวนรับเป็นคดีพิเศษท่ามกลางมรสุมทางการเมืองนับเป็นอีกหนึ่งบทพิสูจน์สำคัญของรัฐบาลสีน้ำเงินว่าจะดำเนินการเรื่องนี้อย่างตรงไปตรงมาอย่างที่เคยลั่นวาจาไว้จริงหรือไม่ ทั้งหมดคือความคืบหน้าล่าสุดของข่าวเด่นประเด็นดังขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ บางกอกบิสนิวส์ ดอท คอม อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดข่าวสารประเด็นดังครับ